พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินตำบักถั่วเด้อจ้านี่ ตำบักถั่วนี่ ตำบักถั่ว นี่เครื่องปรุงนี่ บักนาวบักเขือเทศ นี่กระปูจ้า นี่ปูจ้ะปูนึ่ง ปูหนึ่งจ้า ใส่ปูหนึ่งนี่ นี่ กินตำบักถั่วแซ่บๆนำกันเด้อจ้า อืมเอาบักนาวลงก่อน ยั่ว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  ยั่วยั่วแซ่บๆยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ปรุงเรียบร้อย กระปูกับมันมันนี่กระปูกับมันนี่กระดองกระปู นี่
นี่มันบอกว่า
หนึ่ง แซ่บหนึ่ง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 
โอ๊ยไปกระทายคลิปอีกเลย
หนึ่งหนึ่งจ้าเปิ้ลหนึ่ง
มันบอกว่าอหยังเสร็จสมบูรณ์แล้วมันว่า
แซ่บแซ่บจ้า นี่
ไปที่ แดง
ยั่วยั่วแต่ก็กินได้ค่ะแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บนำกันจ้า
ไป ไปที่ข้อ มันบอกให้กดเข้าไปที่ข้อมูลนะ
แซ่บแซ่บนำกันจ้า